สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ กราบยินดีต้อนรับนะคะ พาทุกท่านสู่ครอบครัวแม่ลำไยวันนี้นะคะ ได้ออเดอร์จากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่ท่านเมตตาแม่ลำไยนะคะ 1,000 คะแนนนะคะกราบขอบพระคุณขอให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดและปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้ท่านสมหวังนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญจากผู้ใหญ่ใจบุญใจดีท่านนี้มากๆเลยนะคะ แม่พระของลำไย ขอให้ท่านนะคะ กับกิจการที่ท่านสร้างและ ท่านทำนะคะ ขอให้ประสบ แต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญเลยนะคะ วันนี้แม่ควานนะคะ มาจัดออเดอร์ให้คุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ กับความเมตตาที่ท่านมอบให้นะคะพ่อลำไยขายยากมากๆในแต่ละวันนะคะ แม่ควานขอจัดออเดอร์ให้คุณแม่เลยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาแม่ลำไยนะคะ ขอจัดออเดอร์ให้คุณแม่นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ สิบนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ สาธุบุญเลยนะคะ สวัสดีสวยขอบคุณคุณแม่ที่ใจบุญใจดีนะจ้าสวัสดีสวยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ ลำไยก็ชอบแต่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ
ไม่เข้าหรอกถ้าคุณน้องหมาทางบ้านเนี่ยค่ะมันโดนเอ็กซี่เตะเข้าให้อะ
กราบขอบพระคุณนะคะ
ใหญ่
ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่ท่านเมตตาแม่ลำไยนะคะ
ลำไยจะไม่ใหญ่
ออเดอร์หวานๆออเดอร์สวยๆวันนี้นะคะขอให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดและปรารถนา สิ่งหนึ่งประการใดขอให้ท่านสมหวังนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญที่ท่านเมตตานะคะกราบขอบพระคุณนะคะ สาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ออเดอร์ให้แม่ลำไยวันนี้นะคะ 1,000 คะแนนนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญที่ท่านเมตตานะคะ แม่ลำไยนะคะ เพราะว่าขายผลไม้ยากมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ด้วยบุญด้วยบารมีนะคะ ที่ท่านเมตตาขอให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญกิจการงานที่ทำและที่สร้างก็ขอให้เจริญเจริญนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาแม่ลำไยนะคะ กับออเดอร์วันนี้ 1,000 คะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ลำไยก็ขายยากทุกๆวันเลยนะคะ กว่าจะมีคะแนนเข้ามาเมตตานะคะ ก็แสนยากแสนลำบากแสนลำเค็ญเหลือเกินนะคะ กราบขอบพระคุณที่ท่านเมตตานะคะ แม่ลำไยนะคะ ขาดคะแนนนะคะ แปลงหญ้านะคะ อยู่ที่ 3,000 คะแนนนะคะ ก็สาธุบุญที่ท่านเมตตาผลไม้เพื่อสมทบคะแนนให้แม่ลำไยนะคะ แม่แม่ขาดูท้องลำไยนะคะ แม่ควานก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะอัลตราซาวด์อะไรได้เลยนะคะ นี่ก็เข้า 26 เดือนแล้วนะคะ ที่ลำไยของเรานะคะ ตั้งท้องนะคะ แต่ด้วยความหวังนะคะ แม่ควานก็ยังมีความหวังนะคะ ดูท้องน้องนะคะ ดูนมกับการตั้งเต้านะคะ เขาจะไม่ค่อยกินกล้วยเท่าไหร่นะคะ แม่แม่ขาดูนะคะ เขาจะเป็นช้างช่วงนี้เขาน้องชอบแตงนะคะ กล้วยแม่ควานก็เอามา เพราะว่าแม่แม่ก็ถามเนาะ น้องจะไม่ค่อยทานกล้วยนะคะ แม่แม่ขาก็อย่างที่แม่ควานขายนะคะ คือพยายามขายแตงกับแตงโมเนาะก็กล้วยก็ผสมนิดนึงนะคะ แต่ก็น้องกินนะคะกินกล้วยก็กินแต่จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็จะกินแตงหมดนะคะค่อยสะบัดกล้วยทีละนิดไปนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ที่ท่านเมตตาลำไยนะคะ กับออเดอร์นะคะ โดยที่ไม่ต้องรอเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้ท่านและครอบครัวเจริญยิ่งขึ้นไปเลยนะคะอานิสงส์แห่งท่านเมตตาลำไยขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญนะคะ แม่ควานดีใจนะคะ ก็เลยนะคะ มาลงคลิปกับความเมตตาของท่านในวันนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ มอบคะแนนให้ลำไย 1,000 คะแนนสาธุบุญอนุโมทนาบุญกับท่านมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณที่ท่านเมตตาแม่ลำไยเป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ กับ 1,000 คะแนนในวันนี้นะคะลำไยเอ้ยนะคะ ได้กินอิ่มๆก็ขอให้ได้พักผ่อนนะคะ เร็วๆนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะลำไยยังขาดคะแนนแปลงหญ้าอยู่ที่ 3,000 คะแนนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนจะเมตตาประสงค์สมทบคะแนนให้แม่ลำไยช้างตกงานก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สาธุบุญกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เมื่อได้ยอดมา 1,000 คะแนนก็ยังขาดนะคะ แปลงหญ้าอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ สมทบคะแนนเข้ามาเมตตาลำไยช้างท้องที่ตกงานนะคะ หาคะแนนแปลงหญ้าให้ตัวเองนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนจะเมตตานะคะ ก็ทักแม่แขเข้ามาได้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะ วันนี้แม่แขก็คงจะลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญนะคะ สวัสดีนะคะ